จากสถานการณ์อันเกิดจากความขัดแย้งทางความคิดและลัทธิทางการเมืองทำให้มีการแพร่ขยายลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าสู่ประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2470 และต่อมาในปีพุทธศักราช 2508 รัฐบาลได้จัดตั้งกองบัญชาการป้องกันและปราบปรามคอมมิวนิสต์และปรับเปลี่ยนเป็นกองอำนวยการป้องกันและปราบปรามคอมมิวนิสต์ขึ้นตามลำดับเพื่อดำเนินการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2516 เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนั้น รัฐบาลจึงได้มีนโยบายให้แปรสภาพหน่วยดังกล่าวเป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมน และต่อมาในปีพุทธศักราช 2551 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้มีการตราพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นผลให้มีการปรับโครงสร้างใหม่เป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรให้เป็นส่วนราชการที่มีรูปแบบเฉพาะขึ้นในสำนักนายกรัฐมนตรีโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกำหนดบทบาทหน้าที่ให้เป็นองค์กรกลางในการบูรณาการการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงในทุกรูปแบบที่เกิดขึ้น
ต่อมาในปี 2552 มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 78/2552 เรื่องการจัดตั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ใช้อัตราเฉพาะกิจแนบท้ายคำสั่ง ให้จังหวัดราชบุรี เป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประเภท 2 มีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 3 ท่าน และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด และมีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฝ่ายทหาร1คน ปัจจุบันพันเอกเอกธนา เสนานนท์ทำหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฝ่ายทหาร โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีจะทำหน้าที่เป็นองค์กรหลักในการบูรณาการป้องกันและการแก้ไขปัญหาความมั่นคงรูปแบบใหม่ ในเขตพื้นที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดราชบุรี ดินแดนวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลอง และสายหมอกแห่งขุนเขาตะนาวศรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางด้านตะวันตกที่มีภูมิประเทศหลากหลายจากพื้นที่ราบต่ำลุ่มแม่น้ำแม่กลองอันอุดมสมบูรณ์แหล่งเพาะปลูกพืชผักผลไม้นานาชนิด สู่พื้นที่สูงคือทิวเทือกเขาตะนาวศรีที่ทอดตัวยาวทางทิศตะวันตกจรดชายแดนไทยพม่า ดินแดนอันเป็นที่มาของโอ่งเคลือบลายมังกรและผ้าทอบ้านไร่หรือผ้าขาวม้าอันลือชื่อ สำหรับผู้ไม่ใช่ชาวบ้านพื้นเมืองท้องถิ่นน้อยคนนักจะเข้าใจว่าอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาและหัตถกรรมทอผ้าพื้นเมืองเป็นเพียงผลงานบางส่วนที่สะท้อนความหลากหลายของราชบุรีที่ฝากร่องรอยทางประวัติศาสตร์สังคมและวัฒนธรรม แท้จริงแล้วดินแดนแห่งนี้มิได้มีแค่เพียงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเท่านั้น โอ่งลายมังกรและผ้าตีนจกยังเป็นตัวแทนที่ให้ภาพเคลื่อนไหวของวิวัฒนาการและความเปลี่ยนแปลงในสังคมราชบุรีด้วยในอีกมุมมองหนึ่ง ภารกิจ วางแผนอำนวยการประสานงานในการแก้ไขปัญหาและจัดระเบียบความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดราชบุรี รวมทั้งปฏิบัติตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมอบหมาย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ พันธกิจ บูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงในเขตพื้นที่จังหวัดราชบุรีต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ 4 ประการได้แก่ยาเสพติด แรงงานต่างด้าวการบุกรุกและทำลายทรัพยากรธรรมชาติและความขัดแย้งทางสังคม ภายใต้สถานการณ์ภัยคุกคามทั้งรูปแบบเก่าที่ยังคงอยู่และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่คืบคลานเข้ามาทุกพื้นที่เป็นอันตรายที่เข้ามาใกล้ตัวทุกขณะและมีความสลับซับซ้อนมีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลาส่งผลให้การแก้ไขปัญหาด้วยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพียงลำพังไม่อาจสำเร็จได้ การบูรณาการเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหา จึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยศักยภาพและทรัพยากรเข้ามาร่วมกัน ภายใต้การบูรณาการของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี อันจะนำสู่การจัดการกับปัญหาภัยคุกคามความมั่นคงได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป